วันนี้นะคะพอมีตัวช่วยหุ่นสวยมาฝากเพื่อนๆค่ะ ซึ่งคือตัวนี้เลยโรเซ่ไฟเบอร์นะคะ ตัวนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่แบบว่าเป็นคนที่ชอบทานเยอะทานจุกทานจิก หรือเป็นคนที่ชอบทานดึก ชอบทานหมูกระทะ ชอบทานเนื้อย่าง คือเหมือนพลอยเองพลอยเป็นคนที่ชอบทานเนื้อย่าง หมูกระทะมาก ส่งผลทำให้พุงป่องทุกคนเวลาเร่งด่วนนะคะ ก็แบบว่าพุงจะยุบไม่ทันจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเมื่อดื่มไปแล้วภายในหนึ่งคืนเท่านั้นพุงจะยุบลงทันที และสำหรับคนไหนนะคะ ที่เป็นคนที่ไม่ทานผักผลไม้พลอยเองเป็นคนที่ไม่ชอบทานผัก ตัวนี้เนี่ยหนึ่งซองเทียบเท่ากับการทานผักหนึ่งกิโลกรัมและยิ่งใครนะคะที่ไม่ชอบทานผักผลไม้เนี่ยส่งผลทำให้เป็นท้องผูกนั่นเอง ซึ่งท้องผูกเนี่ยไม่ดีนะจ๊ะทุกคนทำให้เกิดมะเร็งลำไส้ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลย
โรเซ่ไฟเบอร์ ไฟเบอร์ที่การันตีคุณภาพจาก แปด สุดยอดสารสกัด นอกจากช่วยย่อยอาหารแล้วนะคะ ยังช่วยขับล้างสารพิษ ทำให้น้ำหนักตัวลดลงหุ่นกระชับขึ้นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อทานอย่างต่อเนื่องน้ำหนักจะยุบลงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ช่วยปรับระบบขับถ่ายตอนเช้าถ่ายได้ตรงเวลาถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีสารสกัดจากผลไม้และผักใบเขียว ถ่ายง่ายสบายท้อง ไม่ปวดบิด ตัวช่วยที่ดีในการขับถ่ายเลยดื่มก่อนนอนแค่วันละซองจ้า
ใครสนใจตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพลอยจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างนะจ๊ะ หุ่นไม่ปังต้องพึ่งดีท็อกโรเซ่จ้ะทุกคน